เป็นประเด็นดราม่าอยู่ สองสาม วันที่ผ่านมานี้
ค่ะ
ค่ะ
กรณีของเน็ตไอดอลแม่ค้าคนดังนะครับ เป็นแม่ค้าออนไลน์ พิมรี่พายหรือว่านางสาวพิมพันธ์สรันรัตน์นะครับ ซึ่งเป็นแม่ค้าทางออนไลน์ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง ซึ่งเธอเนี่ยได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอ กรณีที่ทุ่มเงิน ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ไปช่วยเหลือเด็กๆที่อยู่ที่หมู่บ้านแม่เกิบ ตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งหมู่บ้านนี้เขาบอกอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปประมาณ สามร้อย กว่ากิโลเมตร บอกว่าเนี่ยซื้อทีวีแล้วก็ไปติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สร้างแปลงผัก ให้กับเด็กๆ แล้วก็ซื้อรองเท้าให้กับเด็กๆนี่นะครับ
ค่ะ
เป็นของขวัญในวันเด็กแห่งชาติ แล้วก็บอกนะครับว่าเด็กๆเนี่ยไม่มีความฝันเพราะอยู่ในโลกแคบๆ ไม่รู้ว่าโตขึ้นอยากจะทำอาชีพอะไร ไม่มีทีวี ไม่มีอินเทอร์เน็ต เด็กบางคนไม่เคยกินข้าวไข่เจียวอะไรทำนองนี้
อืม
ค่ะ
ทีนี้คลิปนี้เนี่ยพอเผยแพร่ออกไปปุ๊บ หลายคนก็เลยชื่นชมนะครับว่า คุณพิมรี่พายเนี่ยเธอก็เป็น เหมือนกับว่าเป็นแม่พระนะฮะที่มาช่วยเหลือน้องๆกลุ่มนี้
อืม
แต่ว่าก็ไม่วายที่มีกระแสดราม่าเกิดขึ้น เพราะว่าในกระแสดราม่าเองก็มีการเอาไปโยงเกี่ยวข้องกับบุคคลนู้นบุคคลนี้เอาไปโยงเรื่องการเมืองก็มี
ค่ะ
แล้วก็มีการไปเปรียบเปยนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ ที่ชมเนี่ยก็เยอะ ที่ออกมาแสดงความเห็นดราม่านี่ก็ไม่น้อยนะครับ
ค่ะ
ตรวจสอบก็มี
ใช่แล้วก็มีออกมาชี้แจงก็มีเมื่อวานนี้ก็มีทางนักวิชาการของกศน.ก็ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง
อืม
บอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลที่พิมรี่พายเนี่ยนำเสนอในคลิปเนี่ยมันคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไปเยอะอะไรทำนองนี้ แล้วก็ล่าสุดก็ยังมีกรณีที่ออกมานะครับแสดงความเห็นนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งเขาบอกไปช่วยเหลือเหมือนกัน แต่เขาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพิมรี่พายเนี่ยไม่พูดถึงกลุ่มนี้เลย มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ค คนหนึ่งครับบอกว่าเป็นทีมอาสาสมัครที่ลงพื้นที่หมู่บ้านเดียวกันกับที่พิมรี่พายเนี่ย ลงพื้นที่นะฮะได้ออกมาแสดงความเห็นบอกว่า จริงๆเนี่ยไม่ใช่เพียงพิมรี่พายนะคะที่บริจาคโซลาร์เซลล์ ตัวเองก็ไม่ได้อยากจะได้หน้าอะไร แต่ถ้า คุณไม่พูดถึงพวกเราเลยเนี่ยมันดูน่าเกลียดไม่ต้องการอะไรเพียงแต่พอข่าวออกมาแบบนี้รู้สึกไม่ดีจังเสียใจแทนคนอื่นที่ร่วมบริจาคกับโครงการนี้นี่ฮะมาแล้วนะครับด
ค่ะ
ค่ะ
ราม่าหลังจากที่เรื่องนี้เผยแพร่ออกไปปุ๊บสร้างความสับสนให้กับผู้ที่ติดตามข่าวเพราะจากที่เห็นตอนแรกเข้าใจว่าพิมรี่พายใช้เงินตัวเองคนเดียว ห้าแสน แต่ว่าในคลิปเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงเงินของคนอื่นด้วยขณะเดียวกันในโพสต์ของคนที่ออกมาเผยอีกมุมของการติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ไม่ได้ให้เครดิตกับเงิน ห้าแสน ของพิมรี่พายเช่นเดียวกันต่อมาเจ้าของ เฟซบุ๊ค ชี้แจงบอกว่าพิมรี่พายจ่าย ห้าแสน จริงค่ะ แต่ใช้ในหลายๆส่วนของโรงเรียนที่นั่นแต่ในโครงการโซลาร์เซลล์จำเป็นต้องใช้เงินทั้งหมด สองแสนเก้า หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบ บาท แล้วทางพวกเราหาได้ครบจำนวนแล้วแต่ครูเจตที่เป็นครูใหญ่ที่นั่นนำเงินพวกเราออกไปในส่วนอื่นและนำเงินบางส่วนในก้อน ห้าแสน ของพิมรี่พายมาสมทบรวมกับโครงการโซลาร์เซลล์ที่พวกเราช่วยกันร่วมบริจาคแต่ไม่มีการพูดถึงแต่อย่างใด เท่านี้ค่ะ พิมรี่พายไม่ผิดหรอกค่ะในเจตนาช่วยเด็กแต่ในมุมคนบริจาคด้วยกันทั้งงงทั้งรู้สึกไม่ดี นี่นะฮะ
อืม
นอกจากนี้ครับยังมีการโพสต์ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งบอกว่าทางเราเนี่ย รวบรวมเงินบริจาคได้ สองแสนเก้าหมื่น บาท พิมรี่พายเนี่ยบริจาคมา ห้าแสน เงินทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทโดยพิมรี่พายไม่ทราบว่ามีเงินบริจาคอยู่แล้ว สองแสนเก้าหมื่น บาทซึ่งทุกคนมีเจตนาจะให้เด็กที่บ้านแม่เกิบพัฒนาขึ้น ทุกคนมีเจตนาบริสุทธิ์ที่จะร่วมทำบุญนี่นะครับ ขณะที่บางส่วนก็สงสัยว่าทำไมเจ้าของโพสต์เนี่ยต้องทำให้สับสนทั้งที่การทำบุญของกลุ่มพวกเธอก็มีการโพสต์ไปตั้งแต่ปลายปีก่อนแต่ก็ไปย้อนขึ้นมาพูดถึงอีกหรือเพราะพิมรี่พายเนี่ยลงคลิปจนกลายเป็นกระแสโด่งดังจึงออกมาซึ่งการทำบุญไม่ควรจะมาคิดเล็กคิดน้อยว่าใครให้ความสนใจมากกว่ากัน
อืม
ควรจะมองไปที่ความสุขของเด็กๆมากกว่าหรือไม่ นี่ก็มีความเห็นมาดราม่าอีก
ค่ะ
ขณะที่ตัวพิมรี่พายเองนะได้มีการแชร์โพสต์ของเจ้าของ เฟซบุ๊ค ท่านนี้นี่นะครับที่ชื่อคุณพนิชาเนี่ยนะ แล้วก็มีการ ระบุข้อความแบบนี้คุณผู้ชมครับบอกว่า คนทำบุญอ่ะไม่มีใครคิดไม่ดีหรอกน้องเจ้าของโพสต์และพิมพ์ต่างมีเจตนาที่จะทำบุญด้วยใจทำบุญแล้วรับบุญกันทั่วหน้านะคะกล่าวสาธุพร้อมกันแล้วแยกย้ายค่ะสุขสันต์วันเด็กจุ๊บจุ๊บ
<chuckles>
ก็ไม่ได้มาตอบโต้อะไรนะครับ
อันนี้โพสต์เมื่อวันเสาร์เป็นวันเด็กพอดีนะคะ
ครับ ล่าสุดเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมฮะตอนสองทุ่ม คุณพิมรี่พายได้มีการไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอ
ค่ะ
ซึ่งในการไลฟ์สดครั้งนี้ก็มีคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ ยอดคนดูพร้อมกันใน เฟซบุ๊ก ไลฟ์เนี่ยขึ้นไปพีคถึง ห้าแสน กว่าคน
ครึ่งล้านเลยเหรอ
ค่ะ
นี่ฮะ
โห
อื ม
ยอดไลฟ์สดนะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ทะลุ ห้าแสน
หลายคนก็พอมันมีประเด็นดราม่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากเข้ามาฟังไงว่าพิมรี่พายจะพูดว่าอะไรบ้าง
อ่า เธอก็บอกว่าไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้ตลอดระยะเวลาสองวันที่มีการปล่อยคลิปก็ไปตกตะกอนความคิดพอสมควรชั่งน้ำหนักถึงการแสดงความคิดเห็นของกลุ่มต่างๆซึ่งเป็นเรื่องปกตินี่คืออาชีพของเธอที่จะต้องสร้างภาพให้ลูกค้าเห็นอันดับแรกจะพูดเรื่องสร้างภาพเพื่อหากินจริงๆเพราะเป็นอาชีพจะสร้างแบบไหนเพื่อคืนสู่สังคมอยู่ที่คุณธรรมและจริยธรรมในหัวใจหลังจากนั้นพิมรี่พายก็เล่าถึงที่มาของการทำคลิปความดีโดยย้อนไปถึงช่วงที่มีเงินกระทั่งวันหนึ่งคิดว่าใช้เงินเยอะในการกินก็กินเท่าเดิมไม่ว่าจะมีเงินมากหรือเงินน้อยเพราะคนเราก็กินได้แค่อิ่มเท่านั้นจึงเริ่มมาทำคอนเทนต์ความดีออกไปช่วยคนได้จากสังคมมาเท่าไหร่ก็คืนสังคมเท่านั้นอย่างเต็มที่และเต็มใจที่สุดไม่ว่าใครจะขออะไร เธอผิดอะไรที่กตัญญูทำความดีเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนถ้าจะผิดก็ขอโทษที่บกพร่องที่ไม่ได้ประสานเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่ดูแลจุดนั้นก่อนถ้าใครมีความเห็นอื่นที่แตกต่างก็ให้มองถึงเจตนาแค่อยากทำความดีเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ค่ะ อันนี้พิมไม่ได้ร้องเรื่องอะไรนะคะ พิมนึกถึงวัน แล้วคอนเทนต์นี้พิมยึดหลักกตัญญูกับแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนอ่ะ กูผิดอะไรอ่ะ มันไม่มีใครผิดอ่ะลูกค้า พิมมั่นใจว่าพิมไม่ผิด ส่วน ท่านใดนะคะ ที่มีความเห็นต่างไปในเรื่องอื่นๆนะคะ ต้องขออนุญาตบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ให้ลูกค้าหรือผู้ที่ดูคลิปของพิมพ์ทุกท่าน มองถึงเจตนาของพิมพ์ เจตนาของพิมพ์ คือพิมพ์แค่อยากทำความดี ส่วนคนที่บอกว่า เสนอหน้าเอาของไปให้เขา เขาชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปยัดเยียดให้เขา เขาไม่เอาเขาทิ้งเองอีเขาไม่เอาเขาโยนทิ้งค่ะ พวกมึงดราม่าดราม่าอะไรกันก่อน เอากูไปโยงทำไม เอากูไปเป็นเครื่องมือความสนุกของพวกมึงให้มึงทะเลาะกันทำไม เงินกูหาเองเดี๋ยวแจกเอง ไม่ต้องสอนสารแหน่กูตบติดข้างฝาแม่ง
เออมีทั้งอารมณ์มีทั้งการชี้แจง
ครับ อ่า
นะคะ แล้วก็บอก
น้ำตาก็มาอารมณ์ก็มา
แล้วก็บอกว่าเธอไม่ได้ไปอย่าเอาเธอไปโยงกับอะไร
ใช่
ค่ะ
นี่นะครับ ก็เอ่อเธอบอกเธอบอกว่าเธอไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดี ฝากถึงคนที่ติดตามไม่ต้องห่วงว่าตัวเองนั้นก็ทำความดี ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดี และไม่หวั่นไหวกับการทำความดี และจะทำต่อ สนับสนุนให้ทุกคนทำความดี และเธอก็จะทำต่อไป ไม่มีใครมารังแกเธอ เพราะรู้ว่าเธอทำความดี อยากถามว่าดราม่าทำไม และเอาเธอไปเป็นเครื่องมือความสนุกทำไมนี่นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยจะทำบุญจนตาย โดยหลังจากที่มีการชี้แจงประเด็นดราม่าไปได้ประมาณ สามสิบห้า นาทีครับ เธอก็ได้มีการไลฟ์สดขายของต่อทันที
ค่ะ
นี่นะฮะ
ยอดคนเข้ามาดูเยอะด้วยน่าจะขายของได้เยอะอะนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทยอันดับหนึ่ง พิมรี่พายขายทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ